ตัวละครใหม่ ครู สืบสายสวยช่วยสะกดรอย แม่ มีครูนี่อนาคตนี้ต้องมีนักเรียนแน่นอนครับผม ถ้าครูมาแล้วนักเรียนต้องตามมาติดๆพี่ว่าอย่างนั้นนะครับผม ใครเชิญมาน้องเชิญมาหาป้าน้องเหรอครับ อุ้ยโทษโทษอะไรไปว่าน้องทำไมเนี่ย ทำไมนิสัยไม่ดีอย่างนี้ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม เรามาสุ่มกันดีกว่า มา หมุน300เพชร10กล่องแรก จัดไปครับผม ต้องมาแล้ว10กล่องแรก ช่วงนี้มือกำลังขึ้นนะครับผม ยังไง เฮ้ยทำไมมีแต่โอ้โห ตัวละครซ้ำๆโอ้โห ผ่านเลย10กล่องแรก10กล่องแรกลดเกลือความหน้าบ้าน10กล่องต่อไปต้องมาหน่อยเฮ้ยโห ตัวละครซ้ำอีกแล้ว มีแล้ว เอ้ย เดี๋ยว อะไรอะ เฮ้ย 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 ถ้าเจมจะให้ง่ายอย่างนี้ เพชรพี่ก็เหลือสิครับน้องๆโอ้โห ออกเฉย มาแล้วครับผม ครูยอดนักสืบนะครับผม เขาเป็นอะไร เขาเป็นญาติกับโคนันหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ อาจจะแบบว่าชื่อเต็มเขาอาจจะชื่อว่าครูนันก็ได้นะครับผม <laughs> ครูนันก็มา โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมดีกว่านะครับ ว่า skill นี้จะโหดร้ายสักเพียงไหนนะครับผม ได้ข่าวว่า OP มาก อยากรู้เหมือนกันว่า เก่งจัดปลัดบอขนาดไหน ไปดูกันครับผม
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้พี่หนุ่ยได้สร้างกลุ่ม Facebook แล้วนะคะ ชื่อกลุ่มว่า NPCX Community Official Group ใครที่ต้องการพูดคุยกับพี่หนุ่ยโดยตรง สามารถเข้ามาคุยกันได้ที่กลุ่มนี้เลยนะคะ กลุ่มแท้มีแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว โดยเข้าได้จากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้เลยนะคะ หากกดเข้าจากลิงก์อื่นกลุ่มปลอม 1,000,000%จ้า อีอี
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับพี่หนุ่ย NPCX นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวตัวละครใหม่ครับผมครู นักสืบสาวแสนสวย สวยตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เราจะมาดูกันว่าครับว่า skill เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ได้ข่าวว่ามันแฮกแมปได้ จริงเหรอ ไหนขอดูหน่อยซิเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตปิดเสียงลำโพงก่อนนะครับ กันน้องๆเขามาตะโกนใส่ไมค์นะครับผม มาเข้าเรื่อง วันนี้ก็ใส่ skill มาผมปลดล็อก skill อะไรมาพร้อมแล้วนะครับ skill เป็น skill level 4ดังนั้นทุกครั้งที่เรากดใช้ skill แล้วอ่ะเพื่อนของเราอ่ะคนในทีมเราก็จะเห็นด้วยนะครับผมอุ๊ยอ้าวยังไม่ทันไรเพื่อนล้มแล้ว เฮ้ยสวัสดีพี่หมี พี่หมีขาวอู้เจ็บมากเข้าหัว1เม็ด ยังไงดีพี่หมีอู้พี่หมีทักทายตอบกลับยังไงดี ระวังนะระวังโดนพี่หมียิงนะเนี่ยกด skill ปุ๊บเห็นไหมครับมันจะสแกนบอกนี้อุ้ยดูใน minimap ดิครับโอ้โหศัตรูเพียบเลย เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า skill นี้ก็มีจุดอ่อนนะครับจุดอ่อนก็คือ แต่ถ้าศัตรู มันจะแสดงผลแต่ศัตรูที่กำลังวิ่งหรือยืนอยู่นะครับถ้าศัตรูนั่งเมื่อไหร่มันจะไม่ขึ้นบอกใน minimap นะครับนี่คือวิธีแก้นะ และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่เรากดใช้ skill อ่ะ มันจะแสดงวงขาวๆกระพริบเหมือนแบบเมื่อกี้ครับศัตรูก็เห็นนะครับว่าเรากดใช้ skill อยู่นะครับดังนั้น skill นี้ถ้าจะกดใช้ก็คิดให้ดีก่อนนะครับผมก่อนกดใช้ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่า เหมือนบอกศัตรูให้รู้ว่าเรามีคนอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่ work นะครับแล้วแต่รูปเกมว่าจะใช้ตอนไหนนะครับเดี๋ยวก่อนเราลงทางนี้กัน ลงโอเค อ้อมหลังอ้อมหลัง พี่หมีเขาไม่รู้ตัวหรอกยังไงดี มีใครอยู่ไหมตรงนี้เฮ้ยมีนี่ยืนยิงอยู่เลย พี่หมีนี่ยิงตะตุ่มเอายิงตัวก่อนเฮ้ยเจ็บมากเอาพี่หมีก่อนล้มหนึ่งครับผม อู้หลังยิงหลังยิงหลังยิงอู้เจ็บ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 แอบหลังเสา ซ้ำพี่หมีก่อน พี่หมีขอปืนหน่อยมีปืนอะไรมั่ง ได้ละสวยก๊อก18นี่แหละเคาะไป1เม็ด เพื่อนซ้ำสวยครับผมThe Crew นักสืบสาวเดี๋ยวก่อนตอนนี้เราต้องเล่น XM8 ถ้าถามว่า skill นี้เหมาะกับใครเหรอครับ ส่วนตัวพี่อ่ะเหมาะกับ2แบบครับก็คือ แบบแรกก็คือเล่นเอาไว้เล่นสายชาร์จสายชาร์จก็คือมันจะบ่งบอกศัตรูว่าศัตรูอยู่ตรงจุดไหน แอบอยู่หลัง ice wall ด้านไหนอะไรเงี้ยครับหลัง ice wall หรือว่าหลังบ้านตรงไหนบ้าง แต่กับอีกสายหนึ่งก็คือสาย support เพื่อนอยู่แนวหลังแต่แนวหลังอ่ะพี่กลัวว่าถ้าอยู่ไกลเกินมันก็ไม่แสดงนะครับอย่างเช่นเนี่ยระยะของพี่เลเวล4ใช่ไหมมันจะ40ประมาณ40เมตร ถ้าไกลเกินมันก็จะไม่แสดงนะครับเดี๋ยวก่อน โหเนี่ยเห็นปะเนี่ยเรากดจากฐานเราเนี่ยไม่ถึงนะครับไม่ถึงฝั่งนู้นนะ ดังนั้นเราต้องอยู่บริเวณกลางๆ map อะครับถ้าจะเล่น 4v4 หรือ ถ้าจะเล่นในโหมดทั่วไปหรือโหมดจัดอันดับเนี่ย น่าจะได้ใช้หลักๆก็ตอนวงสุดท้ายนะครับเพราะวงสุดท้ายจะเป็นวงที่ค่อนข้างจะเล็ก ดังนั้น skill นี้ก็ถ้าให้เลือกระหว่างที่เปรียบเทียบกับโมโคคงเทียบกันไม่ได้ครับยังไงรู้สึกว่าโมโคก็ได้เปรียบกว่า เพราะนึกภาพเวลาใช้จริงอ่ะจังหวะบวกจริงก็คงไม่มีใครมานั่งสนใจ minimap จริงไหมล่ะครับ ส่วนใหญ่เขาคงมองข้างหน้ามากกว่านะครับตอนนี้เพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเราล้มรัวๆเลย ตัวสุดท้ายแอบอยู่ไหนเอ่ย ตรงนี้เป็นเนี่ยได้ยินเสียงปืนแถวนี้นะเออนี่พี่หมี ก็มาดีครับลูดล่วงไปแล้วแล้วเพื่อนเราก็ล้มชุบเพื่อนกัน ด่านต่อไป มาเดี๋ยวด่านนี้เดี๋ยวตะกี้เราเล่นแบบแอบแล้วนะเดี๋ยวแบบนี้ด่านนี้เดี๋ยวเราจะเล่นแบบว่าเข้าไปชาร์จเลย เข้าไประยะประชิดนะครับไปสแกนดูเลยว่า อยู่ตรงไหนบ้าง ระเบิด ice wall พร้อมโอเคมา แต่เรามีปืน XM8 อะจะชาร์จได้ไหมเนี่ยลองดู มา วิ่งเข้าไปชาร์จเลย เอาก่อนเลยจังหวะนี้อารมณ์หนึ่งครับผมโดนหัวไปเม็ดหนึ่ง ถึงกระล่วงแล้วมาอีก เปิดก่อนได้เปรียบเจ็บมากครับจังหวะนี้ เราเปิด skill ครับผม มาแล้วนี่สแกนแล้ว ขวามีซ้ายมีเอาซ้ายก่อนแล้วกันซ้ายตรงหลังกระสอบเนี่ยครับผมหลังถังนะแอบก่อนแอบเอ้ยนี่ไงตั้งไอวอลอยู่ตรงนี้อยู่นี่ เฮ้ยสองควง โดนหัวล่วงไปครับผมล่วงหนึ่งจ้า แตกหนึ่งครับผมเอาปืนสองควงมานี่ขอบคุณครับ reload ให้พร้อม skill ก็ cooldown ในระยะหนึ่งนะครับผมนานใช้ได้เลยเหมือนกันโอ้ยซ้ายยิงซ้ายยิงข้างบนข้างบนหนึ่งสองไม่แตกอีกเอ็มแปดไปแตกครับผมแตกสองจังหวะนี้ ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม <laughs> ก็เอาเป็นว่าถ้าถามพี่อ่ะ พี่รู้สึกว่าเหมาะกับสายที่เรียกว่า เป็นแถวสองอ่ะ ให้สายชาร์จเปิดใช่ไหมคนที่ตามอ่ะน่าจะเหมาะมากกว่านะครับในตี้นึงควรจะมีสักคนนึงนะ คอยบอกศัตรูเอ้ยคอยบอกไม่ใช่คอยบอกศัตรูคอยบอกทีมเดียวกันว่าศัตรูอยู่ตรงจุดไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเขานั่งแคมป์อยู่ในบ้านอันนั้นอันนี้จะเป็นปัญหาครับ skill แทบไม่ช่วยอะไรเลยนะครับอย่างนั้น ก็แล้วแต่คนชอบครับผมแต่ว่าถ้าถามพี่นะถ้าสายชาร์จแถวแรกอะแนะนำว่าใส่อโลกเหมือนเดิมน่าจะดีกว่า นะครับผมอุ้ยพี่หมีมาอีกแล้ว พี่หมีล่วงหนึ่งจ้า เนี่ยเห็นไหมสแกนปุ๊บรู้เลยเนี่ยมีคนจะมาตุยเรามีคนจะอ้อมหลังมาตุยเรา หลังกล้องหลังกล้องหลังกล้องใช้ด้วยหลังกล้องเพื่อนอ้อมหลังสวยรอไว้รอไว้ สุดยอด นี่แหละครับผมแผนล่อซื้อนะครับ เดี๋ยวพี่หมีไปไหนเอาพี่หมีนี่ซ้ำก่อน ซ้ำพี่หมีก่อนเลยแตกหนึ่ง โอ้ บนเสาบนเสาบนเสาดาวเทียมยังไงดีครับผมนี่ชั้นหนึ่งมีตัวหนึ่ง พันยาแป๊บเพื่อนโดนยิง อย่ายิงเพื่อนเรานะฮัลโหล ก็มาดิครับโอ้ยนี่ตัวหนึ่งตัวท้ายนี่ สับยิงสับยิงสับยิงตัวท้ายแล้วสับยิงอุ้ยเพื่อนล้มโอเคเกือบไปเพื่อน ชุบแป๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครใหม่ครับผมครู นักสืบสาวแสนสวย สวยตรงไหนเนี่ยฮัลโหล <laughs> ก็ลองไปใช้กันดูได้นะครับผมถ้าใครอยากลองเล่นก็ไปสุ่มกันได้นะครับเรามาดู score kill กันนิดนึง เห็นไหมจะสังเกตว่าพี่ก็ kill ได้6ตัวนะครับผมเป็นสาย sup ซะมากกว่าหน้าตานี้ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พี่หนุ่ยด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้า <laughs>